ตื่นเช้ามานี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ละมื้อหาแต่แนวกินแนวอยากนี่ล่ะค่ะคอยละเบื่อจริงในตู้เย็นก็มีอะไรกินอยู่ดอกเด้อคอยบ่อยากยังว่าโอตกะเนียหบแต่ใส่ลองวันนี้คืออยากกินน้ำพริกมากเลยค่ะทุกคนที่จะทำกับข้าวเพราะอะไรถึงอยากออกมาทำข้างนอกคนนี้เลยค่ะหายหนาหายตาบ่ได้เอินหาแล้วก็เลยต้องเก็บอุปกรณ์สัมภาระทุกอย่างออกมาข้างนอกมาทำข้างนอกค่ะ
ว่า เบื่อออก ระหว่าง เพราะ มันก็เลยหา
แต่ว่าก็ได้พ้นอยู่เด้เห็นหนาก็บ่ให้หาได้ล่ะมากวนแทนค่ะแต่มันก็ยังดีนะคะ ที่ลูกข่อยไม่ห้องไม่หาวันนี้ก็ตำป่นก็อยากกินเจลผักนี่มากผักหยวกกล้วยค่ะ
ให้ คือ
คือหมักแห้งอีพออีเมะพากินตั้งแต่หน่อยๆคือหมักขนาดอะไรฉันก็ไม่กินฉันกินแต่ผักนี้คือแบบว่าอยากมากนานมากที่ไม่ได้กินทั้งๆที่ต้นมันก็บ่อึดบ่อยากฉันก็บ่ได้ไประหว่างนี้กินข้าวอิ่มท้องอิ่มใส่หมดแล้วน้ำแต่งตัวคือแบบว่าจะพาลูกนอนแล้วเด้ไปเดินมาโอ้เห็นตะขบหน้าบ้านคิดว่ามันจะออกเยอะขนาดนี้มีตัวหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องฉันก็ดีใจบักคักคือแบบว่าได้กินคือแบบว่ามักแห้ง
ขนาด น้ คิดเนาะ โอ้ยลูก กินบ่แต่ปาก ครับ เต็มอยู่
เก็บให้น้องสตาร์ทกินเรียบร้อยก็ไปหาไปตากเสื้อผ้าก่อนแนวไปปลูกอยู่ทุ่งนาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยคือต้นกล้วยน้ำว้านี่เองค่ะ
นี่ก็ได้ ก็
จะเอาไปปลูกอยู่ทุ่งนาเด้อแรกก็ขอแกประมาณหนึ่งต้นไปไปมาๆแกก็เลยให้ไปสามต้นคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้มาสามต้นเลยตัวเองก็ขุดไม่ได้หรอกก็พ่อมาพอดีก็เลยให้พ่อขุดให้
ตอน ก็ขอบ พ่อบอกว่าทำอะไรก็ไม่ถึกสเปคเลย เอามาฉันจะทำเองว่าซ่า
นี่รีบยื่นเสียมยื่นบักจกให้เลยทันที ตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนาแล้วนะคะ เขียวขจีเลยทีเดียว
ช่วงนี้
ฝนตกหยามันก็ออกหลายหลายค่ะพี่น้องโหระพาคือสวยงามมากเราต้องตัดให้มันอายุยืนยาวให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมตัดก็ยูต้นไม้ไปให้แม่ละเด้อนี่แม่ก็จะขุดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ตัวนี้ ส่วนน้องจะ
เราจะปลูกอยู่ตรงนี้ว่ามันสิเกินให้บ่ดอกเพราะช่วงนี้มันฝนมันก็บ่ตกจะปลูกนะคะ
บ่รู้ ตกเนาะ
เราก็ต้องเทน้ำลงไปก่อนเด้อเทน้ำเอาไว้จนเจริญเจริญสนะแล้วเราก็ถมดินลงไปเลยนะคะ เราก็จะปลูกต้นกล้วยเรียงกันไปเลยนะคะ ติดติดกันไปเลยเพราะเวลามันใหญ่ขึ้นมามันก็ติดกันอยู่แล้วแหละเออ <laughs> จักว่าอีหยังดอกสูมาดูกันอีกทีนะคะว่ามันจะใหญ่ให้บ่